สวัสดีครับ นี่ก็เป็น บรรยากาศ
ตอนเช้ากับเพื่อน
โอเค ช่วงหกโมงเช้านะครับนะครับ ก็ เหลือว่าวที่วิ่งเมื่อคืนนะครับ นี่เป็นงานมิทติ้งที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ครับ ในว่าวของ ทีมงานทีมงานสิงห์เฮงครับนี่หรือว่าว่าวของเนียนัทบุรีรัมย์นะครับ ว่าวไฟ ด้านซ้ายนะครับว่าวไฟที่ยังยังติดอยู่แล้วก็ตัวกลางไม่ใช่นะครับ แล้วก็ตัวขวามือนะครับ อันนี้ครับของว่าวของทีมงานนะครับ เอามาสามลำเออสี่ลำนะครับ วิ่งไปสองนะครับ นี่ก็ นี่ครับด้านบนนะครับ ฝั่งนี้ครับเมื่อคืนฝั่งนี้ตั้งเยอะนะครับ เอาลงกันหมดเลยครับเหลือแค่ไม่กี่ลำนะครับ นะครับ นี่ครับที่ยังหลงเหลือรอดอยู่นะครับ แล้วก็นู่นข้างหลังนะครับ ที่ยัง เหลือรอดปลอดภัยอยู่นะครับผม เนี่ยว่าวของทีมงานเสียครับปล่อยสั้นๆนี่ครับ ปล่อยไม่ยาวนะครับ ทีมงานอื่นก็ปล่อยยาวนะครับ ในด้านบนนะครับ ปล่อยยาวมากครับ ปล่อยสั้นๆนะครับ ไฟยังไม่ดับนะครับ มีลำเดียวนะครับ ที่ยังไม่ดับนะครับ ไฟครับ ไฟเต็มตัวครับ ยังไม่หลับยังไม่ดับลำเดียวนะครับ
ประมาณเจ็ดชั้น หัวลมปะ
มีว่าวพึ่งมาวิ่งใกล้ๆครับ ทีมงานของหลักนะครับ จะวิ่งตอนเช้าครับ ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นหรือเปล่าครับ
ได้ไหมพี่หลัก มันจะไม่ได้ รอด มันเจอหัวลม
ลมอยู่สูงนะครับ โอ้โหครับดูครับเฉียวครับนะครับ โอ้ เรียบร้อย บรรยากาศหกโมงเช้านะครับผม ครับ สวยงามนะครับสวยงามนะครับ มิทติ้งว่าวที่จังหวัดอุบลราชธานีพร้อมมีการจัดแข่งนะครับ บางประเภทนะครับ ครับเจอว่าว ทีมงานสัญญาไปนิ่งกึ๊บครับ ครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม นี่ก็ว่าว ขนาด มีขนาดเอ่อ ว่าวมาตรฐานแข่ง งานว่าวที่ห้วยราชนะครับนี่ครับตัวนี้ตัวหนึ่งครับ ของน้องรักนะครับ รักคนรักว่าวนะครับแล้วก็นี่ครับ ของ ของทีมงานสัญญานะครับอีก อีกสองลำนะครับนี่ครับ ว่าวที่ติดไฟแล้วก็ ว่าวอยู่ด้านขวาเอ้ติดกันนะครับเป็นขนาดสามเมตรแล้วก็มีว่าวตัวตัวกลางที่เล่นตัวไปมานี่ไม่ใช่นะครับ อยู่ระหว่างสองตัวนี้นะครับ ที่เหลือเป็นว่าวเล็กนะครับว่าวเล็ก ถ้าไปแข่งที่ห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ก็ไม่ผ่าน สวยงามครับสวยงามเมื่อคืน มีหลายลำกว่านี้ครับ กินกันเยอะครับกินกันเยอะ เพราะว่าคนวิ่งก็วิ่งมั่วนะครับ กินกันร่วงเยอะมากครับ นี่ตัวที่ เอา ไม่ได้ ขึ้นเยอะครับแล้วก็น่าจะมีทีมงานที่กลับ กลับ บ้านเยอะเหมือนกันครับ โอเคนะครับผม ไปเจอกัน โอกาสหน้านะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ และติดตามช่อง YouTube ช่องเนี๊ยะนัทบุรีรัมย์ด้วยครับผมสวัสดีครับ